มา ขอเสนอเมนู ผัดกะเพราหนู
เอาไปพุ่น บ่บ่อันนี้ไม้
ยังไม่มี
อันนี้ก็ไฟมัน
ครับ
เอาไปลงกันละมั่ง กันตะพี่แล้ว โอ้
สับให้ละเอียด วับ วับ นี่หัว มา เรียบร้อย แล้วเราก็จะมา มาครับ รอกระทะมันร้อน <coughs> มาครับ จากเราก็ใส่น้ำมัน
ที่อะไรวะเขาอยู่ตูนได้
ไม่ใส่เยอะนะครับ แค่นี้พอ ไฟแรงๆครับ ใส่เครื่องแกงที่เราตำลงไป คั่วให้มันมีกลิ่นหอม ผงนัวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอย ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง กะเอา จากนั้นเอาหนูลง
นี่ครับผม เออ
ตอนนี้เราก็จะปล่อยให้หนูสุกเลยนะครับ
ยังมาล่ะ คนดี
เราจะคั่วให้หนูมันสุกนะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวมันไหม้ครับไฟอ่อนๆไม่ไหม้แน่นอน สุก แน่นอน นี่ครับ เราก็จะใส่ลูกโดดเข้าไปฟุบ พอ
เอาเขามา โอ้
ใส่น้ำลงครบ สัว เรียบร้อย
ทำอะไรอ่ะ
ปล่อยให้สุก เราก็จะเร่งไฟขึ้นมาหน่อยครับ เอาไฟแรงเลยทีนี้ ตอนสุดท้ายแล้ว รสชาติ กำลังดี หยอดน้ำปลาไปหน่อย ประมาณหนึ่งช้อนชา
ไม่เคยกินที่แต่คนสุดท้ายอยู่แต่ก่อน
กูจะตัวมึงเฮ็ดหยัง
ปีโป้ ฮะ มันคือได้แต่ดอกมันมา
มันน้อย บาย ไอโฟนวะนี่ อู้แบบงามไปก่อน
บุกยุดบุกยุดนี่วิจัยแล้วว่าต้นนี้เป็นต้นผูหน้าของมึง
สวยสวย
บ่
ฮะ
ต้นนี้เป็นต้นผูนะบ่
บ่บ่เพิ่นบ่ได้บอกว่าหูเพิ่นว่าคล้ายอร่อยนะ
มันก็บ่ฮู้คือกันนั่นนะ
อืม กูแล้วมันยามเมียจังหูนะ
มันเป็นดอกมาติ
เอาใส่น้ำบ่ไอ้ตุ่ม
อืม
ไปเก็บอยู่ไสล่ะหำ
เอาใส่น้ำ
อืม
เนี่ย
บ้ามันบ่แม่นแนวใส่
กูบ่คิด
เนี่ยใส่กันแล้ว
โอ้ย
เออ
บอกเอาใส่สุดนั้นเท่านั้นนี่หลุดผมกินแล้วแล้วบอกเลย
ไม่รอดหาเลย
บอกเอาใส่สุดนั้นใส่กำบักใหญ่
มวนดับแนวของเขาเลยบ่ เอา
เอาไปเอาอยู่หน้าพญา
เอาขยะมาดีกว่า
ว่าเจ้าคือบ่ดอกแค่นั้น
บ่
ได้บ่ล่ะพ่ออีตู้ไทยแล้ว
บ่บ่บ่ของพญาเลย
หึ
ของพญา
มันไปเอาพุ่น
แม่นของเรามันบ่ค่อยมีคนเลยบอกพญามันตายของเรา
ว้าย ที่หายอดได้ได้ผลเลย
เอาคอนดูดูออก กันถึกกะเพราตัวนี้ เฮ็ดแห้งก็ว่า
ตัวอะไรดีวะ
ตัวนั้นอีก
โอ้ เอาตัวพอดีนี่แหละ
นี่สิ
มากล่อง โอ้แม่น iPhone นี่แต่กล่องคืองามแท้วะ
ซัมซุง
แม่นบ่
เป็น เอ สิบห้า
ขนาดว่าข่อย เอ เจ็ด เจ็ด เลยเครื่องหมื่นหมื่นกว่า นี่ที่ตัวข่อยใส่อยู่เพิ่มอยู่ โอ้บ่ได้คิดใส่ไป ฟังบ่น่า เดี๋ยวเดี๋ยวการฟังนะ
ตอนสุดท้ายครับ ป๊บ ใบกะเพรา เชฟกระทะห้าง
หอมแฮง
หืม
หอมแฮง มันพอบ่
สูตรกูนี่มันสุดยอดแล้วขั้นขัวหนูนี่
บางทีเดี๋ยวว่าลำว่าลองเพลงให้นำผลได้ว่าลำคล้องเรียนเลย
กับแกมกับเขานี่เบิดเท่านั้น
ใส่ยิงเบียร์บาทส่งถือ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ปิด พุบ